ครับ
วันนี้ตื่นแต่เช้ามาทำบุญเป็นไงบ้างคะ ก็เอากับเหตุการณ์ก่อนภาคใต้รู้สึกไงบ้างมันมาแบบว่ารวดเร็วมากค่ะ
ก็รู้สึกเป็นห่วงครับ
ค่ะ
เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมชาติเดียวกันนะครับ ที่อยู่ทางนู้นเพราะว่าก็ได้ยินมาว่า
ครับ
เจอกับปัญหาหนักเลยนะครับเพราะน้ำท่วมก็
ค่ะ
อะไรที่เราพอช่วยได้ก็อยากจะช่วยครับ
ค่ะน้อง Gun เหรอคะผมแบบ
ครับ ก็ตกใจครับเพราะว่า
ค่ะ
ญี่ปุ่นยังไม่ทันไรนะครับผมมาไทยอีกแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับมาที่ภาคใต้ก็รู้สึกว่าก็สะเทือนใจครับแล้วก็เชื่อว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้นะครับผมยังไงก็
ค่ะ
วันนี้ก็ดีใจที่หลายๆคนมาช่วยเหลือกันครับผม
อืมค่ะก็คือมารับบริจาคด้วยเสื้อด้วย
ใช่ครับ
ครับใช่ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะแฟนคลับว่าไงบ้าง
ก็ ภูมิใจครับที่มีพวกเขามาเป็นแฟนคลับนะครับ เพราะว่า วันแรกที่ช่วยญี่ปุ่นเขาก็มานะครับ วันนี้พวกเขาก็มากันแล้วก็มากันเยอะเหมือนเดิม แล้วก็ช่วยกัน ประมูลเสื้อผ้าของพวกผมนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพวกคุณทุกคนมากๆครับที่แบบ
ค่ะ
ใจบุญแล้วก็ ช่วยเหลือเพื่อนไทยด้วยกันครับ
ค่ะได้เยอะไหมคะ
ได้เยอะเลยครับ ก็วันนี้มีทั้งเดินไปบริจาคตรงถนนสุขุมวิทด้วยนะครับผมแล้วก็มีทั้งประมูล
ครับ ครับเสื้อผ้า
เสื้อผ้าของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งช่วยภาคใต้ใช่ไหมคะ
ครับผมก็
อยากให้กำลัง
อยาก <coughs> อะไรช่วยได้ก็อยากจะช่วยครับ
ใช่
เพราะว่า
คนไทยด้วยกันเนาะ
ถ้าไม่รักกันก็ไม่รู้ว่าใครจะมารักเราครับ ถ้าคนไทยไม่รักกันเองครับ
ค่ะแล้วกันล่ะคะว่า
ครับก็ช่วยเหลือกันครับเพราะว่าคนไทยด้วยกันก็ควรจะรักกันนะครับผมเพราะว่า เราก็มีกันอยู่ เท่านี้แหละครับคนไทยครับไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยเราจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกนะครับผมวันนี้เรามีอะไรช่วยได้ก็คือช่วยเหลือกันดีกว่าครับ
ครับ
ค่ะอาถามถึงละครหน่อยค่ะเห็นบอกว่าตอนนี้เป็นแพ็คคู่ใช่ไหมคะขายเป็น
ครับ ตอนนี้
โปรโมชั่นเรือนแพ
ใช่ครับจะไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครับ ก็เริ่มจะเบื่อขี้หน้ากันแล้ว
เบื่อที่หน้าแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ เพิ่งไปเล่นกันมาครับ ไปเล่น
ฉากเลย
ฉากแพพายุเข้าใช่ครับก็
แพแตก
นี่ ขอแกล้งครับ
ค่ะเห็นบอกว่า Tono
อะไรนะคออะไรนะ
ขอแกล้งภาษาสุพรรณ
โอ้ครับ
คืออะไรนะคะ
ขอแกล้งภาษาสุพรรณ
คอเค สครับคือคอเคส
อ๋อครับครับก็ครับ
ค่ะ เห็นบอกว่า <laughs> ได้รับบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยใช่ไหมคะ
อ๋อครับก็เป็นธรรมดาครับ เพราะว่า
พอเซอร์ครับเป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองครับ
เรา อยากให้มันมาสมจริงที่สุดครับครับ
เออ
ก็ยังไม่แก่ยังทนเจ็บได้อยู่ก็ทำได้ครับ
ค่ะการแก่แล้วค่ะ
อ๋อไม่ครับของการระมัดระวังตัวครับแล้วก็มีการแบบว่า <laughs> ดูแลตัวเองให้ดีไม่หัวแตกครับไม่หัวฟาดพื้น
ครับผม
หัวฟาดพื้นเลยค่ะ Tono
ครับเป็นฉากที่เราต้องโดนผลักครับครับ
ลื่น
แล้วเราก็ตั้งใจให้มันเป็นการล้มจริงชนจริงอะไรอย่างนี้ครับ ก็อยากให้ภาพมันออกมาเหมือนที่สุดครับก็ยอมได้ครับ
ค่ะ ค่ะแต่ไม่ได้เกลียดกันจริงๆนะคะ
ไม่
เกลียดจริง
ไม่เขาไม่ได้ผลักครับ
ผมไม่ได้ผลักครับ
อ๋อ
แฟนผลักครับ
เอก
น้องเอกผลักก็หัวทิ่มขี้ตมเลยครับ
แรงก็ตอนนี้แฟน
ครับ
ครับ
ในเรื่องเป็นแฟนกัน
ครับ ใช่ครับ มันก็ไม่ใช่เป็นเชิงแฟนหรอกครับ ก็คือ
มันเยอะกว่าแฟนอีก
ยางมันเป็น เดี๋ยวต้องรอติดตามครับต้องรอติดตามครับ
เออค่ะก็เดี๋ยวได้ดูเร็วๆนี้เลยเนาะค่ะ
ครับ
ครับผมก็น่าจะต่อจากข้ามเวลาหารักครับ
ใช่
ค่ะก็ซึ่งมี Tono อีกเหมือนกัน
ครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้าผมแล้วกัน ครับ
ไม่เบื่อดีคนละ character
ค่ะ
ก็ประมาณ 18 เมษายนครับ ก็จะ on air
ค่ะได้ดูแน่ นอนอ่ะสงกรานต์เที่ยวไหนกันคะสองหนุ่มทำอะไรกันบ้าง
สงกรานต์ผมมีงานที่สุพรรณครับเย่ได้กลับบ้านแล้วก็น่าจะได้มีโอกาสกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณยายด้วย
บ้านเกิดเลย อืม
นะครับผม
สาดน้ำกัน
สาดน้ำกันรดน้ำดำหัวคุณยายขอพรกันทั่วหน้าครับผม
ค่ะ Tono ล่ะคะ
ก็จะกลับขอนแก่นครับ
เมื่อบ้าน
น่าจะได้กลับนะครับน่าจะได้กลับขอนแก่นก็คงจะกลับไปหาคุณแม่น้องสาวแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ที่นู่นครับเพราะว่า สงกรานต์แต่ละปีก็มีความสุขมากครับได้เที่ยวเล่นกับเพื่อนได้เจอญาติสนิทอะไรเงี้ยครับก็อยากจะกลับไปเจอครับ
ค่ะพี่อ่านเจอในอูบอกว่าแม่ห้ามมีแฟนเหรอคะ
อ๋อก็คือ <laughs> แม่บอกว่า อยากให้ตั้งใจทำงานก่อนครับเพราะว่าแม่รู้ว่าเวลาเรารักใครเราก็จะรักมากครับแล้วแม่ก็กลัวว่าเผื่ออกหักขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีสมาธิในการทำงาน
ค่ะกันล่ะคะแม่ห้ามไหมคะ
แม่ก็ห้ามบ้างไม่ห้ามบ้างครับ <laughs> แล้วแต่อยู่แล้วครับแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้โฟกัสมากเรื่องนั้นนะครับผมโฟกัสการทำงานมากกว่าครับ
ค่ะเอาฝากเลยไปถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะการขับรถขับลาหรือว่าเล่นน้ำค่ะอยากจะฝากอะไรบ้าง
ครับก็ฝากถึงเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยสำหรับผมแล้ว
ค่ะ
เป็นประเพณีที่มีความสุขที่สุดในโลกนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นประเพณีของไทยเราด้วยก็เลย
ปีใหม่ไทยของเราด้วย
ใช่ไม่น่าจะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ควรจะมีเหตุการณ์ที่มันแย่ๆหรือว่าที่ทำให้คนอื่นเสียใจครอบครัวตัวเองเสียใจอย่างเช่นถ้าเราทานเหล้าหรือกินเหล้าก็เขาก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็อย่าขับรถอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็พยายามเห็นอกเห็นใจเพื่อนที่เล่นน้ำด้วยกันครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีความสุขครับ
ใช่ครับก็เหมือนกันครับคืออยากจะบอกว่าเป็นเทศกาลที่ มีแต่ความสุขครับอยากให้เป็นเทศกาลแห่งความสุขจริงๆครับไม่อยากให้เห็นว่าหลายๆคนต้องมาร้องไห้เสียน้ำตาเพราะว่า
อย่ามีเรื่องมีราวกัน
ใช่เสียเหมือนกับว่าสูญเสียคนที่ตัวเองรักไปนะครับผมยังไงก็อย่าลืมรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับ
ดื่มได้ครับแต่ว่าควรจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยขับรถต่อได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับเมาไม่ขับนะครับอย่าลืมนะครับผม
ครับเมาก็อย่าขับ
ใช่เมาอย่าขับครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาลายเซ็นพี่แขกได้ปะ หนูอ่ะตอนที่เขาให้เซ็นก็ไม่มา
ได้เยอะได้เยอะ นะครับ